สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผม ทรงอะไรก็ไม่รู้เลย
<laughs>
ชื่อทรงเอาจะตัดทรงอะไรครับ
เอา
ไม่รู้อีก
ไม่รู้ <laughs> เอา
<laughs> อ้าว
ที่ออกมาแล้วทุย สวยเลยอ่ะ
มาเอาทุย
ตื่นขึ้นมาแล้วก็สวยเลยแบบเนี้ย จะเสร็จสลัดสองทีก็เข้ารูปเลย
มาถูกที่แล้ว
เอาแบบนั้นน่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วสลัดเลยใช่ไหม
สลัดสลัดเสร็จสองที
โอเค
สวยเลย
ลูกค้าชื่ออะไร
ชื่อพร
มาจากไหน
มาจากวัชรพล
สารภาพออกสื่อได้ว่าทำไมไม่นัด ตัดผมคิวจองทำไมไม่นัดล่วงหน้ามา
อ๋อคือแบบสบายๆอ่ะนะเพราะว่าถ้ามา
สบายป้านะสิ ผมโคตรวุ่นเลย
<laughs> คือ
รอบอกดิรอช่างใหญ่กี่ชั่วโมง
มาบอกว่า ชั่วโมงหนึ่ง
ดูดิ
ชั่วโมงกว่ารอได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่นัดเพราะเรารู้อยู่แล้วเพราะว่า
เพราะเราผิด
ใช่เพราะว่ากะแล้วว่ามาถ้ารอช่างใหญ่จะซอยให้เลยก็ตัดเลย
<laughs> ถ้าเจอก็เจอ เจอตัดก็ตัด ถ้าไม่เจอก็กลับบ้าน
แต่ถ้าไม่ตัดกลับบ้านแค่นั้นแหละ
ว่างมากขนาดนี้เหรอมีคนถาม ว่างมากเลยเหรอ
ว่างๆค่ะเพราะว่าเลิกงานมาแล้วมันคือมันว่างอะไรเข้าบ้านตอนไหนก็ได้
<laughs> โอเค โอเคโอเค เอาเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ตัดเป็นทรงเสยแล้วกันนะ ทรงเสย
ทรงเสย
ทุยกลางขวานหูไปเลยดีไหม
อืม อืม
เอาสั้นๆไปเลยเปลี่ยนไปเลยแล้วก็
ใช่
ของเดิมเข้ามาเป็นบ๊อบนะ
ใช่เพราะว่าทรงสุดท้ายเนี่ยเป็นบ๊อบ
เป็นบ๊อบแล้วก็ หัวก็แบนแบนแบนเหมือนช่างใหญ่เลย
<laughs>
<laughs> ข้างหน้าเอาเท่าไหร่ สั้นไหม
เอาแค่คิ้วอ่ะ
พอดีคิ้ว
อืม เพราะ
โอเค
ผมมันยาวเร็ว
ครับผมมันดาวเร็ว เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัด หลับตาไว้ ประมาณสัก4 นิ้วนะ ประมาณ 4 นิ้ว
เพราะว่าผมเปียกมันหนักใช่ไหมพอมันแห้งแล้วมันก็จะ เด้งขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะสั้นขึ้นไปอีกเพราะงั้นไม่ต้องสั้นถึง
ครับ
<laughs> เป็นช่างตัวเอง คุณคือผู้โชคดี
คุณคือผู้โชคดีผมช่างใหญ่เป็นผู้โชคดีใช่ไหม ได้ตัดผมลูกค้าเนี่ย ปกติตัดเอง
ตัดเองตัดเองมาเป็น10 ปีแล้ว
โอ้โห พอไหมบางนี้
โอเค ไม่ต้องสั้นกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยว
ช่างใหญ่เป็นคนโชคดีที่ได้ตังค์ลูกค้าใช่ไหม <laughs> ปกติไม่มีใครได้ตังค์เลย
<laughs>
โอ้ อะไรวะเนี่ย ยกตัดเลย ยกขึ้นมาเลย ตัด อย่าสับเรื่องของผมลูกค้าบางหัวแบนต่างหาก
ดูนะพอไปเปิดไปเจอบอกโอ้ช่างคนนี้ตัดผมออกมาทรงไหนทรงไหนก็สวย
เหรอ
โอ้โหดูเป็นเดือนเป็นปีเลยนะดู
ชอบโฆษณาชวนเชื่อเหรอ
แล้วก็ดูด้วยดูว่าก่อนตัดเป็นยังไงอ๋อทรงอย่างนี้เป็นอย่างนี้พอตัดออกมาโอ้เป็นอย่างนี้โอ้โห
ครับ ครับ ครับก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> อ้าว
<laughs> ก็เลยบอกมันไม่เคยสมัยก่อนไปหาช่างตัดอะแต่มันตัดออกมามันก็ กลับไปถึงบ้านก็ต้องไปตัดใหม่เองก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็ตัดเองมาตลอด
ครับ จบกัน <laughs> ทีนี้มาดูด้านข้างนะเดี๋ยวช่างใหญ่จะสอนนักเรียนก่อน
ดื้อ
ด้านข้างก็ตัดเลยครับ แถวที่หนึ่ง แถวที่ สอง แถวที่สาม ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด หมุนตัดเลย ยกขึ้นมาตัดเลย ภาษาช่างก็เรียกว่าตัดต้นทรงนะ ก็คือยกมาตัดเลยอะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะตัดเลย เพราะรู้ทรงอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาตัดผมข้างล่างนะ ยกขึ้นเลย ชั้นที่สามชั้นที่สอง รวบเลย ชั้นที่หนึ่ง ตัด ชั้นที่หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม พอย ด้านข้าง ยกขึ้นมา ตัด ตัดเลย เนี่ย ยกขึ้น แล้วก็พอย ด้านข้าง ยกขึ้นเลย ตัด ก็อากา ให้จอนมันอยู่ประมาณสัก ติ่งหูพอดี ตัดอ้อมหูไปเลย บิดไปหูไปข้างหลังนิดนึง แล้วก็พอยเลย พอย พับหูไปข้างหลังตัดสไลด์ออก พับหูไปข้างหน้า สไลด์ออก ตรงนี้ มันมี3ชั้นนะ ชั้นที่3ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่1จอนประมาณนี้พอไหม
พอ
เอาไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงหน่อย จะเป็นผู้ชายไปหมดซะก่อน
ถ้าเดินก็เหมือนผู้ชายแล้ว
พอย ข้างหน้านะ ตัดไปเลย ตัดไปปลายออก เล็มออก พอย พอย สไลด์ พอย ประมาณนี้ ตัดให้มันเสร็จทีละข้างไปเลยก็ได้ สำหรับผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หมายความว่าเราตรัสรู้แล้ว รู้ล่วงหน้าแล้วว่าผมมันจะเป็นคือทรงอะไร เราก็รัวไปเลย ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงเยอะ ตัดไปเลย ชั้นที่3ยก90องศาชั้นที่2ก็ยก90รัวไป ที่ผมต้องการให้ทุยมันอยู่กลางใบหูนะ ทุยกลาง ยกขึ้นมาเลย ชั้นที่3ชั้นที่2ชั้นที่1พอย พอย หวีลงมา ข้างหน้าแล้วก็ตัด จอนมันจะดีดนะแล้วก็พอย พอย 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 ทับหู ทับหู ไปข้างหน้าแล้วก็พอยออก เก็บรายละเอียด จอนั้นพอดีกับติ่งหูอ่ะ ถ้าสั้นกว่านี้ได้ไม่ได้แต่มันสั้นเกินไป ผู้หญิงอ่ะเสยรากก็ต้องมีจอน มีรากไซหน่อยนึง มันจะได้ไม่เป็นทอมอ่ะ ทรงอะไรทรงคนแก่
อืม
วัยรุ่นก็ตัดได้ แต่คนแก่ก็ชอบคนนิยมอ่ะก็เรียกทรงสวก็ได้ แต่ก็สามารถออกงานได้ทั่วประเทศนะ ออกได้ทุกงาน
มันดูแลง่ายนะ
ใช่มันดูแลง่ายไม่ใช่ว่าตัดแล้วต้องมาเฝ้าบ้านอีกเหมือนคนปลูก
ดูแลง่าย แล้วเวลา สระผมอะไรมันก็ไม่ต้องไป ซุกไปเซฟอะไร
ไม่ต้องไปทรงไปเซต
อืม
ให้มันวุ่นวายใช่ไหม
สระแล้วก็หวีหวีสลัดเป่าก็แห้งก็ใช้ได้
ครับ พอสวยแล้ว สวยแล้วเลิก ก็ลง ถอยๆก็ให้มันมีรากใส่หน่อยพอย พอย เนี่ย ได้ความทุยทุยระดับกลางนะ กลางใบหูเนี่ย ตัวนี้ก็ สไลด์ออก เสร็จแล้วเช็ค
อันนี้ผมบางเลยเนี่ย
เขารู้กันทั้งประเทศแล้วครับว่าบาง
เนาะ
หัวแบนด้วย
อ๋อ <laughs>
<laughs> ช่างใหญ่ต้องใช้เทคนิคพิเศษ ในการยกทุย ต้องใช้องศาช่วย
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นคนหัวแบน
ถอย หัวก็จะทุยขึ้นมา นิดนึง ข้างบน ยกขึ้นแล้วตัด ขอกระจกหน่อย โน่นโน่น รูปทรงความยาวความทุย
อืม
พอดีไหม เห็นความทุยไหมเนี่ยอยู่เนี่ยกลางใบหูพอดี
เห็นเลยค่ะ
นี่คือ เป่าแห้งอยู่บ้านตื่นขึ้นมาก็ได้ความทุยมานิดนึง
อืม
จะได้ทรงที่ดูแลง่าย ไม่ต้องไปวุ่นวายใครด้วย ใช้ทอยเนี่ยมันจะบางนิดนึง มันหนาไป คมหมดแล้วนิดนึงคมโอเค ดีฟเนี่ย จอน ลดเนื้อผมนิดนึง ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งนะข้างหน้าเนี่ยมันบางอยู่แล้ว จุดเถิกลึกก็จะถึงกลางใบหูแล้วเนี่ย งดสั้นงดบางนะด้านหน้าเนี่ย เลือกส่วนด้านหน้า เรียกหน้าบ้านก็ได้นะ พอ แค่นี้ตัดแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ข้างหน้าเนี่ย ไม่ต้องสไลด์บาง เอาหนาๆอย่างนี้เนี่ย เราใส่โกยมาหลังบ้านเนาะ ดูแลง่าย เสยได้ถ้าสั้นกว่านี้เป็นการสารนะเสยไม่ได้ระวัง นี่เราก็มานะ
นะ
นี่เราก็มาดูต่อ มาดูแต่งทรงเนี่ยมาแต่งทรง เล็ม ที่มัน เหลืออยู่เส้นสองเส้นนะบนใบหูเนี่ย ก็เล็มออกนะ ค่อยเล็ม เนี่ยเป่าแห้งอยู่บ้าน ได้ทั้งความทุยได้ทั้งทรงผม ขอกระจกอีกรอบ จะให้ดูแบบ เป่าแห้งๆอยู่บ้านเห็นผมเป่าฟืดสองฟืดไหมเมื่อกี้เนี่ยเห็นความทุยไหม ชัดเจนไหม
จริง
สบายใจ
สบายใจ
ตัดแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดี
ดี
ถูกใจ
ถูกใจสบายใจ
สวยข้างหลังทุยดี
โอเค
แบบนี้ไม่ต้องกลับไปตัดใหม่
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องโอ้ ฮ่าฮ่า
สวยขึ้น100%เลยอ่ะ
เอาเสข้างไหน ข้างนี้
ไม่มีข้าง
เสยไปเลย
ข้างไหนก็ได้
โอเค
ได้ แฟนไม่ค่อยเป็นข้างหรอกส่วนใหญ่จะเป็นผมหวีโผล่หน้ามากกว่า
เหรอ ไม่ต้องไปใดอะไรมากใดแค่นี้พอ
ผมนี่ไม่เคยไดเลยนะ
เราไม่ต้องไดซอยตรงนี้ไม่ต้องไดก็ได้สวย
ใช่
นะครับก็ วันนี้ผมใส่แว็กได้ไหมจัดทรง
ไม่ต้องมั้ง
ใส่แว็กใส่สเปรย์
อ๋อ
ชอบไหม
ต้องหรอก
หรือชอบแห้งๆอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 Line @kasem อ่านว่าเกษมนะมี at sign นำหน้าด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สายด่วนนะครับโทรศัพท์มาจองก็ได้ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าช่างใหญ่สอนฟรีตัดฟรีไม่ใช่นะครับช่างใหญ่ก็ต้องกินข้าวนะครับพี่น้อง นะครับก็ให้บอกฝากบอกต่อๆกันด้วยช่างใหญ่ก็พูดมา10กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
บอกมา เป็นหมื่นคลิปแล้วที่เกียจจะพูดแล้ว นะครับเนี่ยสอนฟรีสอนฟรีเอาไปต่อยอดไปพัฒนาฝีมือกันนะ ช่างใหญ่มอบความรู้ให้แบบไม่แบบไม่กักอ่ะ ให้ทุกคนเอาไปตัดผมให้ลูกค้าสวยๆเอาไปเลี้ยงครอบครัวนะครับมันจะได้พัฒนาเศรษฐกิจ กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกันนะครับตัดผมสวยลูกค้าก็จะได้เยอะขึ้น นะครับถ้าตัดผมขี้เหร่ลูกค้าก็จะน้อยลงใช่ไม่ใช่
ใช่
แจ๋ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอบคุณลูกค้า ที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บอกว่าให้